สวัสดีค่ะ ลูกค้าขาวันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับงานสวยๆจ้า ที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ คือพลอยแท้ทั้งหมดเลย วันนี้นะคะเราจะไลฟ์ค่ะลูกค้า วันนี้นะคะแม่ค้าขออนุญาตนัดลูกค้าและแม่ๆทุกคนนะคะ 4-5 โมงเย็นวันนี้นะคะ วันที่ 21 เดือนพฤษภาคมค่ะ ปี 68 นะคะ เราพบกันนะคะ เย็นนี้ 4-5 โมงเย็นนะคะ จะปล่อยคลิปวิดีโองานชุดนี้เลยนะคะ ชุดพลอยแท้ทั้งชุดเลย มีโมลานะคะ มีโมลา มีทับทิมแท้นะคะ แล้วก็มีไพลิน มีพลอยเจียด้วย 2 เม็ดนะคะ นะ มีพลอยเจียด้วยนะคะ แล้วก็มีเผาเก่า มีทับทิมเผาเก่าด้วยนะคะ ลูกค้าขา เดี๋ยวแม่ค้าจะไลฟ์วันนี้ค่ะ 4-5 โมงเย็น เยอะมากนะคะ แล้วก็สวยๆ ราคาเบาๆ เช่นเคยค่ะ ลูกค้า สวยมาก สวยเวอร์ อันนี้เดี๋ยวให้ชมเป็นตัวอย่างกันก่อนเนาะ ให้ชมเป็นตัวอย่างกันก่อน อันนี้ยังขัดไม่เสร็จนะคะ ยังไม่ได้เสร็จนะคะ ก็คือยังไม่รู้ไซส์ยังไม่อะไรเลย ก็คือเอามาขออนุญาตช่างเอามาถ่ายให้ดูก่อน เพราะว่ายังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ขัดเงานะคะ อันนี้ยังไม่ได้ขัดเงานะลูกค้าเนี่ย งานเนื้อแท้มันเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ นะ ถ้าขัดเงามันก็จะเงา เพิ่มความเงาเข้าไปอีกนะคะ สีก็จะสวยขึ้นนะคะ งานเนื้อแท้เนี่ยไม่ต้องชุบ ใส่ยังไงก็สวยอ่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยงานตัวเดียวกันงานสตางค์ลูกค้าอ่ะให้ดูให้เปรียบเทียบ อันนี้ใส่หลายปีแล้วนะคะ เห็นไหมคะมีรอย ใส่หลายปีแล้วค่ะ ลูกค้านะคะ ใส่หลายปีแล้วงานสตางค์เช่นกันเนี่ยค่ะนะแม่ค้าใส่หลายปีแล้วใส่นานๆเป็น10 10 ปีก็จะเป็นสีแบบนี้เลยเขาเรียกสีสุกนะคะ สีสุกเหมือนทองโบราณ ทองที่ไม่ได้ชุบนะคะ เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้งานตัวเดียวกันลูกค้างานตัวเดียวกันงานสตางค์นะคะ งานสตางค์นะใส่ไปก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าตอนแรก ๆ ตอนยังใหม่อยู่ก็มันก็จะเงา แต่พอใส่ไปเรื่อยๆ สีจะสุกเป็นแบบนี้ เนี่ยลูกค้าสวยมากทับทิมแท้ค่ะ ทับทิมแท้สวยเวอร์นะคะ นี่ค่ะ ทับทิมแท้นะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ไซส์นะคะ ดูแบบกันไปก่อนนะ ยังไม่รู้ไซส์แล้วก็เดี๋ยว 4-5 โมงเย็นแม่ค้าจะปล่อยคลิปวิดีโอนะคะ เป็นคลิปลูกค้าดูไปแล้วชอบวงไหน stop คลิปแล้วโทรมานะคะ 0988293961 ค่ะ นี่ค่ะ 0988293961 นะคะ ชื่อร้านยุพินแหวนสตางค์ค่ะ งานสวยๆพลอยแท้ราคาเบาๆนะคะ ลูกค้าสามารถแบบซื้อกันเอาไปใส่ได้ยาวๆ เอาไปเก็บสะสมได้เลย ของสวยๆ นี่พลอยเม็ดนี้ออกสีแบบแดงเบอร์ 5นะลูกค้า เนี่ยเม็ดใหญ่นะ เม็ดไม่เล็ก ตัวนี้แก้วปวกนะคะ มีแก้วปวกด้วย แก้วปวกสีเขียวสวยมากนะคะ มีแก้วขนเหล็กเข้ามาด้วย1วงนะคะ รอบนี้นะ ดูไพลินเม็ดนี้ มีวิบวิบวับวับลูกค้าขางานบางตัวเนี่ยนะคะพลอยของเขาจะมีความสวยเฉพาะเม็ดนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไพลินสวยมาก สวยมากแม่นะคะใครชอบแบบไหนนะงานมีครบไซส์ค่ะงานมีครบไซส์เดี๋ยวเรารอชมนะคะ 4-5 โมงเย็นวันนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดติดตามไว้ได้เลยกดติดตามไว้ได้เลยนะคะงานสวยๆปังๆแบบนี้ไม่ค่อยมีมาบ่อยราคาก็เบาๆตัวนี้เป็นเผาเก่านะคะเป็นเผาเก่ามี2วงค่ะ ตัวนี้เป็นไพลินนะคะไพลินรอบนี้ก็มี เม็ดนี้สวยมากนะคะ นี่ลายของเขาลายตามธรรมชาติเลยนะคะสวยจริงลูกค้าค่ะสนใจนะอย่าลืมติดตามก่อนกดติดตามก่อนค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าเลยแม่ค้าอยากได้กำลังใจนะคะกดติดตามดูคลิปจบกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้รัวๆจะขอบพระคุณมากๆจะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สนใจค่ะโทร 0988293961 เบอร์ ID Line ก็เป็นเบอร์นี้นะคะชื่อยุพินแหวนสตางค์ทุกแพลตฟอร์มนะคะเดี๋ยววันนี้ 4-5 โมงเย็นเราพบกันนะคะลูกค้า ชื่อ อันนี้เดี๋ยว ขยายให้ดูแบบ เยอะอยู่นะคะรอบนี้เยอะอยู่นะ น่าจะ60กว่าวงเหมือนกันนะลูกค้าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ค้าแจ้งว่ากี่วงแต่อย่าช้านะคะรอบที่แล้วอะ เชื่อไหมขายไลฟ์ขายเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ นะคะว่างตอนนี้ว่างวงเดียวลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากงานไลฟ์รอบวันที่17นะคะรอบวันที่17ที่ผ่านมาปังมากลูกค้าอย่าช้าลูกค้าหลายคนยังไม่ได้นะคะไม่ได้กดติดตามนะคะไม่ได้กดติดตามงานของเราออกเร็วค่ะลูกค้านะ ยังไงก็กดติดตามไว้ก่อนขั้นตอนแรกนะคะจะได้แบบไม่พลาดของแบบพลอยแท้ราคาเบาๆนะคะพลอยแท้ราคาเบาๆแล้วตัววงเป็นงานเหรียญสตางค์เก่าพ.ศ. 2500 ด้วยตัวเนี้ยไม่ลอกนะคะใส่แล้วแบบไม่หลอกตาไม่เวอร์นะคะของแบบงานเหรียญจริงๆนะคะอยากให้ได้ไปเก็บสะสมกันแล้วก็พลอยแท้แบบ สวยๆราคาแตะต้องได้นะคะลูกค้าซื้อรอบละวงก็ยังไม่ได้ทำให้จนเลยพลอยแท้ค่ะยิ่งเก็บยิ่งมีราคานะคะนะยิ่งเก็บยิ่งมีราคาพลอยแท้ใครที่จะเอาไปขายต่อนะคะเอาไปขายต่อได้เลยค่ะเพราะว่าของเราอ่ะเราขายราคาส่งอยู่แล้วเป็นงานทำเองขายเองนะคะเสร็จชุดหนึ่งเราก็จะเอามาไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ2วัน3วันชุดหนึ่งเราก็จะเอามาไลฟ์นะคะของเราไม่ใช่งานค้างปีงานเก่าไม่ใช่นะคะสดๆร้อนๆเลยเนี่ยแม่ค้าไม่กล้าจับขึ้นมาเลยมันร้อนมือนะคะ เบอร์อีกละเดี๋ยวเราพบกันนะคะ วันนี้ 4-5 โมงเย็น วันนี้เป็นวันที่ 21 เดือนพฤษภาคมปี 68 นะคะ 4-5 โมงเย็นวันนี้เราพบกัน กดติดตามด้วย กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ